สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงตอนนี้ครับท่านเรื่องของม็อบนั้นก็ยังคงระอุอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวถามม็อบอะไรอีกแล้วจ้ะเนี่ยม็อบเดิมกับเมื่อวานที่แถลงไปนะครับท่านผู้ชมเรื่องของพีมูฟครับท่านหลังจากตอนนี้นั้นเนี่ยประกาศลั่นแล้วนะครับท่านผู้ชม บอกว่าเนี่ยอุ๊งอิ๊งแพทองธารนายกรัฐมนตรีหายไปไหนนะเนี่ยตามหาคนหายแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าเฮ้ยลั่นนะครับท่านผู้ชมว่าเตรียมนะเนี่ยจะอยู่ถึงสิ้นเดือนตุลาคมกันเลยครับท่านอยู่ยันม็อบพังหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นคำถามที่ประชาชนหลายภาคส่วนตั้งคำถามมาครับท่านแล้วเกิดปรากฏการณ์อะไรขึ้นบ้างจ้า ทัวร์ลงเละนะครับท่านผู้ชมพังคาลูปี๊บกันเลยทีเดียวครับท่านโดยกลุ่มม็อบพีมูฟนะครับท่านผู้ชมหน้าทำเนียบครับท่านโวยลั่นนั้นเนี่ยตำรวจกดดันปิดทางเข้าออกหลังอะไรวะเนี่ยหลอกอนุญาตให้ไปประชุมตามนัดหมายแล้วเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยก็ได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์นะครับท่านผู้ชมถ้าไม่ได้รับจ้างไม่มีเหตุผลอื่นเอาแล้วมึงอันนี้มาจากไบทูเดย์ครับท่าน ก็คอยดูซิว่าจะเจริญหรือเปล่าอะไรประมาณนี้การแก้ปัญหาไม่ใช่ปลุกม็อบมาเดินขบวนต้องไปแก้ที่สภาครับอยู่บ้านสบายออกไปก็มออะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมมีอยู่ไม่กี่คนอะไรประมาณนี้ครับท่านจับเลยอะไรประมาณนี้โอ้ยมากมายก่ายกองครับท่านแล้วจะทำอย่างไรต่อโดยตอนนี้นะครับท่านก็ได้มีการขว้างเกิดขึ้นแล้วนะเนี่ยถามขว้างอะไรจ้าโดยเมื่อวานยังไม่ได้จัดหนักนะครับท่านผู้ชมเนื่องจากว่าตามข่าวไม่ทันกระเบื้องบ้านผมมีปัญหานะครับท่านผู้ชมปั่นป่วนกับกระเบื้องครับท่านวันนี้กลับมาแล้วนะเนี่ยมีอย่างไรบ้างจ้าโดยเดือดเว้ยเฮ้ยโวยลั่นนะเนี่ยอยู่มา9วัน10วันเว้ยเฮ้ยทำไมไร้คนเหลียวแลครับท่านหลังจากกลุ่มพีมูฟนะเนี่ยโผล่ครับท่านหน้าทำเนียบกันเลยทีเดียวมีการเขย่ารั้วทำเนียบครับท่านพร้อมกับปาไข่อะไรประมาณนี้ใส่เข้าไปนะครับท่านผู้ชมเลยเดือดร่อนจดหมายเข้าทำเนียบครับท่านเรียกหาไว้เฮ้ยนายกอิงอยู่ไหนนะเนี่ยทำไมไม่ยอมมารับเรื่องแล้วจะเกิดอะไรขึ้นจ้าเอ้ยแล้วมันก็แวบเข้าหูผมนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดสมมติไม่เจอตัวเดี๋ยวจะไปบ้านจันทร์ส่องหล้าหรือไม่นะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดข่าวสารที่ผมได้มาไม่ผิดพลาดนั้นม็อบครับท่านอันนี้เอา MGR บ้างหลายสำนักกันเลยทีเดียววันนี้ม็อบพีมูฟครับท่านโผล่เดือดนะเนี่ยเขย่ารั้วทำเนียบไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวปาไข่ใส่ทำเนียบหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจมันเขียนมาแบบนี้ให้คะแนนสูงเรียกร้องนายกอิงนะเนี่ยแก้ปัญหาที่ดินทำกินพร้อมขู่นะครับท่านผู้ชมถามขู่อะไรอีกแล้วขู่จะปักหลักยาวนะครับท่านแล้วทีนี้ผมก็เข้าไปอ่านคอมเมนต์อีกแล้วนะเนี่ยคนก็บอกนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยเว้ยเฮ้ยถ้าเกิดสมมุติจะปักหลักยาวเนี่ยไม่ต้องขู่ถามทำไมจ้าเพราะว่าเห็นไอ้พวกที่ขู่นี้เอ้ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้อยู่ยาวนะครับท่านผู้ชมแล้วทีนี้ผมก็ไปนั่งนึกกับม็อบคปทครับท่านอันนี้มาอยู่9วัน10วันนะครับท่านผู้ชมเดือดอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวแล้วคปทล่ะจ้าเฮ้ยครั้งแรกที่จะชมเลยนะครับท่านผู้ชมถามมึงเปลี่ยนไปหรือไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าแต่นั้นมันอยู่มาตั้งแต่พฤศจิกาปีที่แล้วนะครับท่านผู้ชมกลับไปชั่วคู่ชั่วยามครับท่านแล้วก็มาต่ออะไรประมาณนี้ความอดทนสูงกว่าเยอะนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ยังไม่เคยออกมาครับท่านป้วนเปี้ยนหน้าทำเนียบอะไรแบบนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีก็ต้องติดตามนะครับท่านอันนี้มาอีกหัวหนึ่งประชาไทยพีมูเปิดปราศัยหน้าทำเนียบแม้เจอรถตำรวจปิดล้อมไม่ให้รถเข้าอะไรประมาณนี้ อะไรต่อวะเนี่ย พีมูฟปักหลักยาวหลังรัฐบาลยังไม่ตอบสนองข้อเรียกร้องนะครับท่านผู้ชมทีนี้ประชากรบางส่วนครับท่านก็เดือดไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะเนี่ยเฮ้ยม็อบรับจ้างหรือเปล่าถามใครรับจ้างอีกแล้วจ้ะเนี่ยเฮ้ยไม่รู้ว่ารับจ้างอะไรมาหรือไม่นะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมได้ยินแล้วผมก็เดือดเลยนะเนี่ยมาบังอาจต่อว่าม็อบพีมูฟได้อย่างไรนะเนี่ยเขาอุตส่าห์มาเรียกร้องนะครับท่านผู้ชมอุตส่าห์มานอนกลางดินกินกลางแดดอยู่กี่วันจ้าปีหนึ่งหรือยังเหมือนคปทหรือเปล่าเฮ้ยเพิ่งเข้าวันที่10นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ได้อยู่ยาวอย่างสมใจอยากกันเลยทีเดียวแน่นอนครับท่านแล้วก็มีการแขวนนะเนี่ยถามแขวนอะไรจ้าแขวนรูปนายกอิงนะครับท่านผู้ชมอยู่ที่ประตูรั้วทำเนียบสักอย่างหรืออะไรประมาณนี้ครับท่านแล้วก็มีการปาไข่อะไรประมาณนี้นะเนี่ยเฮ้ยโดยถ้าเกิดสมมติผมเข้าไปอ่านอะไรวะเนี่ยคอมเมนต์ชาวเน็ตบางคนนะครับท่านผู้ชมแล้วถ้าเกิดผมเป็นรัฐมนตรีแล้วก็ทำตามนโยบายชาวเน็ตบางคนนี้วุ่นเลยครับท่านเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะเตรียมตั้งรับไข่นะครับท่านผู้ชมถามไข่อะไรว่าไข่เป็ดก็ได้ไข่ไก่ก็ดีอะไรประมาณนี้เพราะว่าถ้าเกิดสมมติมีการเขวี้ยงไข่เข้ามานะครับท่านผู้ชมแล้วบังเอิญถ้าเกิดไข่ใบนั้นนะเนี่ยมูลค่าเกิน 3,000 ครับท่านแล้วก็เสือกไปรับได้อะไรประมาณนี้มันจะผิดกฎหรือเปล่าสำหรับนักการเมืองเป็นอย่างไรต่อจ้าเขาส่งไข่เข้ามานะครับท่านผู้ชมประชาชนบางส่วนก็แนะนำนะเนี่ยเราก็ต้องส่งไข่ออกไปครับท่านเหมือนกับว่าเรายื่นมือจะไป shake hand ใครนะครับท่านผู้ชมอีกคนหนึ่งไม่เช็คไม่ได้เว้ยเฮ้ยมึงเช็คกูมาก่อนกูก็ต้อง shake hand ประมาณนี้โอ้ยก็ปั่นป่วนนะครับท่านผู้ชมประชาชนบางส่วนครับท่านหลายขนานกันเลยทีเดียวนะเนี่ยแห่ประสานเสียงว่าเฮ้ยมึงกลับบ้านไปซะเถอะถามทำไมต่อจ้าอยู่ไป2ไพเบี้ยครับท่านเมื่อวานก็ออกมาโอดอวยนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยรัฐบาลประยุทธ์ดีเหลือเกินกันเลยทีเดียวบางส่วนก็บอกว่าเนี่ยก็ต้องรอให้ประยุทธ์กลับมาเป็นนายกใหม่แล้วค่อยไปร้องนะครับท่านผู้ชมมีลุงตุงนางสังกะขอบไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวเดี๋ยวจะเอามาแถลงเพิ่มเติมครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้นะเนี่ยโอ้ยเรื่องของดีไอคอนนะครับท่านผู้ชมก็ยังคงเป็นปัญหาคาราคาซังครับท่านตอนนี้นะเนี่ยทนายตั้มบุกพลังประชารัฐแล้วครับท่านข่าวสดส่งเข้าประกวดบี้ประวิตรนะเนี่ยตะเพิดด้วยเฮ้ยนายสามารถเนี่ยพ้นพรรคอะไรประมาณนี้ลั่นลูกอะไรวะลูกผู้ชายต้องรับผิดชอบนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วทนายตั้มรู้เหรอเนี่ยว่าคลิปเสียงมันเป็นคลิปใครเนี่ยขนาดผมยังไม่รู้เลยนะเนี่ยแล้วยังไงต่อวะเนี่ยสามารถก็เดือดนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยมันไม่พูดไม่ประสงค์ดีกับตัวผมยืนยันนะเนี่ยถามยืนยันอะไรสามารถหาบอกมานะเดี๋ยวผมจะปิดจ็อบให้ยืนยันว่าเนี่ยไม่ใช่เสียงของเขานะครับท่านผู้ชมเฮ้ยผมเชื่ออย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียว รอบก่อนมีคลิปเสียงออกมานะครับท่านอยากจะเป็นเบอร์2อยากจะเป็นเบอร์3แล้วเป็นอย่างไรต่อก็ได้มีการออกบอกมานะครับท่านผู้ชมว่าคลิปที่ปล่อยบางคลิปนั้นเนี่ยเป็นเสียง AI และผมก็เชื่อด้วยนะครับท่านผู้ชมถามทำไมเป็นแบบนั้นผมเป็นคนเชื่อคนง่ายนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้หรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่แน่ใจว่าอันนี้คือสินค้าครับท่าน add ไลน์ Nut View Shop สั่งซื้อกันเข้ามาได้ทุเรียนทอดนะครับท่านผู้ชม100 กรัม150 บาทครับท่านสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะเนี่ยกลับมาอีกครั้งครับท่านน้ำพริกมันปูนะครับท่านผู้ชมกระปุกละ89 บาท3กระปุก250ขนาดแบ่งบรรจุครับท่าน120 กรัมหมึกกรอบเบนโตะนะครับท่านผู้ชมอร่อยอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียว200 กรัม150 บาททุเรียนทอดปลาอ๋อบอกไปหมดแล้วนะครับท่านผู้ชม add ไลน์ Nut View Shop แล้วมันจะเด้งเข้าไปที่หน้าไลน์ครับท่านขอบคุณท่านทั้งหลายอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียว Nut View คือเสื้อข้างหลัง400 บาทพร้อมส่งขอบคุณมาหน้าที่นี้ครับท่าน ทีนี้นายมานะไปแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามครับท่านว่าใครนั้นเนี่ยจะมีความสามารถหรือไม่สามารถอะไรจะเนี่ยสามารถที่จะ หานะเนี่ยว่าคลิปเสียงนี่เป็นคลิปใครครับท่านก็ไม่รู้ว่าใครเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่ทนายตั้มมาแล้วเฮ้ยบุกพลังประชารัฐบี้ประวิตรนะเนี่ยตะเพิดนายสามารถผมพักปมดิไอคอนเมินขู่ฟ้องกลับครับท่านสำหรับทนายตั้มนะเนี่ยลั่นถ้าเป็นลูกผู้ชายต้องรับผิดชอบนะเนี่ยชี้ทำงานการเมืองต้องใสสะอาดครับท่านเฮ้ยแล้วถ้าเกิดสมมติพลังประชารัฐอะไรประมาณนี้มีการขับนายสามารถออกจริงนะครับท่านผู้ชมตามแบบที่ทนายตั้มว่านะเนี่ยแล้วมันจะไปขับได้อย่างไรถามทำไมเหรอจ๊ะเนี่ยคุณสามารถเขาบริสุทธิ์นะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้รายการโหนกระแสพี่หนุ่มกรรชัยครับท่านก็ได้โทรไปหานะเนี่ยสามารถก็บอกนะเนี่ยตอนนี้เขาอยู่ประเทศจีนทนายตั้มบอกต่อเฮ้ยไม่ใช่เว้ยเฮ้ยกลับมาแล้วตอนนี้อยู่ที่ไทยสุดท้ายตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนนะครับท่านผู้ชมแต่ยังไม่ได้มีการโฟนอินเกิดขึ้นครับท่านก็วายป่วนไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแต่ที่แน่ๆครับท่านตอนนี้นะเนี่ยตอนนี้ซวยเป็นพิเศษนะครับท่านผู้ชมสำหรับเต้มงคลกิจครับท่านหลังจากที่ตอนนี้นะเนี่ยได้ไปโรคเข้าประชาธิปัตย์แล้วก็รู้สึกว่าจะโอ้ยอีลังตังเกขึ้นเรื่อยๆนี่ครับท่านผู้ชมวันนี้มงคลกิจโดนแล้วครับท่านถามโดนอะไรวะเนี่ยเรื่องดิไอคอนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้มงคลกิจอย่าเพิ่งยิ้มโดนแล้วถามโดนอะไรเมียก็โดนครับท่านเต้มงคลกิจนั่นเนี่ยสออ้างว้างครับท่านเครียดหรือเปล่าไม่อาจบอกได้นะเนี่ยเผยภรรยาตัวเองก็เสียเงินค่าสมัครไป 250,000ดิไอคอนอะไรประมาณนี้ลั่นนะเนี่ยกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะทำผือดีนะครับท่านผู้ชม จะทำอย่างไรดีครับท่านอะไรประมาณนี้นะเนี่ยอันนี้ก็ลุกลามนะครับท่านผู้ชมลั่นทุกวงการกันเลยทีเดียวครับท่านเฮ้ยระดับเต้มงคลกิจยังโดนนะครับท่านผู้ชมดีว่าผมไม่โดนถามทำไมมึงไม่โดนวะเนี่ยเฮ้ยมงคลกิจเขาโดน 250,000 เลยนะที่ผมไม่โดนก็เพราะว่ายังไม่มีเบี้ยพอนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเบี้ยพอกับบอสพอมันถูกกันเปล่าวะไม่แน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้นะเนี่ยโดนหมายจับกันละนาวกันเลยทีเดียวหลายคนไหมจ๊ะหลายคนนะครับท่านผู้ชม ด่วนครับท่านสรุปแล้วเนี่ยตำรวจออกหมายจับครับท่าน18คนในนี้มีบอสพอแล้วก็นายกันกันตถาวรแซมยุรนันท์มินพิชยาครับท่านล่าสุดตำรวจคุมตัวบอสพอไปแล้วนะเนี่ยหลังจากไปที่สคบเมื่อวานพูดผิดเป็นสบคนะครับท่านผู้ชมกูไปมั่วหมดเลยนะเนี่ยโดยถ้าเกิดผมเป็นนายกรัฐมนตรีคงจะชิบหายแล้วนะเนี่ยถามชิบหายยังไงวะมึงอ่านผิดนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้น่าจะมีมาแบบนี้อีกไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแล้วเป็นอย่างไรต่อไปจ้า ทีนี้ก็ต้องลุ้นนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ครับท่านรู้สึกว่าทั้งบอสพอแล้วก็กันไม่ใช่กันจอมพลังหรือไว้กันกันตถาวรนั่นเนี่ยรู้สึกว่าจะโดนอายัดทรัพย์สินเบื้องต้นนะครับท่านไม่รู้ว่า90วันหรือเปล่าเพื่ออะไรจ้าเฮ้ยสอที่จะมีการเคลื่อนย้ายทรัพย์สินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมประมาณ130กว่าล้านหรือ100กว่าล้านเท่าไหร่ไม่อาจแน่ใจแต่มาตรงเรื่องม็อบก่อนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้มันยังไม่หยุดเว้ยเฮ้ยอันนี้ผมไปแคปมาจากใน TikTok นะครับท่านเอาตรงๆนะเห็นมาหลายรายแล้วนะเนี่ยที่สาปแช่งเขาไว้ยังไงผลสุดท้ายตัวเองก็เป็นคนรับเพราะว่าเราไปแช่งเขานะเนี่ยเพราะเขาไม่มีความผิดไงแล้วพวกมึงได้วันละเท่าไหร่ถามจริงๆนะเนี่ยเขย่ารั้วทำเนียบปลาไข่ครับท่านเผาพริกเผาเกลือแช่งนายกกูเฉยนะเนี่ยแม่มึงเอ้ยช่างมันเถอะเดี๋ยวคนสาปแช่งอะไรประมาณนี้เขาก็จะรับผลกรรมของเขาเองนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยวันนี้มีกิจกรรมด้วยครับท่านถามกิจกรรมอะไรวะเนี่ยเผาพริกเผาเกลือนะครับท่านผู้ชมเผาไปให้ใครจ้าไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเผาไปให้บรรพบุรุษพ่อของเขาแม่ของเขาหรือเปล่านั้นเนี่ยประชาชนบางส่วนประสานเสียงมาแบบนี้ผมก็เดือดเหลือเกินอีกแล้วถามทำไมเป็นคนไทยด้วยกันนะเนี่ยรักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยถูกไหมจ๊ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมวุ่นวายไปหมดแล้วครับท่านแล้วก็ตอนนี้นะเนี่ยเป็นอย่างไรต่อไปจ้าที่ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าสถานการณ์ของม็อบอะไรพวกนี้นะครับท่านจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนนะเนี่ยโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็ออกมาโวยเดือดไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแต่ว่าเลยเราคอมเมนต์นะครับท่านที่ผมไปเห็นนะเนี่ยบ้างก็บอกจับเลยครับท่านได้ค่าจ้างประท้วงวันละเท่าไหร่อะไรประมาณนี้อันนี้ก็ไปใส่ความเขานะเนี่ยอ๋อหรือว่าเงิน10,000 บาทที่ได้แล้วหมดไปแล้วใช่ไหมครับกลับบ้านเถอะพี่น้องอย่าหลวมตัวให้เขาพีมูฟป่วนบ้านป่วนเมืองคนร้อยกว่าคนกดดันรัฐบาลอะไรประมาณนี้ครับท่านต้องให้ความ ไม่ต้องให้ความช่วยเหลือคนกลุ่มนี้อันนี้ก็บอกกันเนี่ย น่าเห็นใจเขาไปช่วยเขาเถอะก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชม พูดจะเป็น อะไรก็ว่ากันไปไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับท่านเรื่องนี้ก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้เริ่มเหิมอย่างไม่หยุดยั้งแล้วครับท่านประชาชนบางส่วนแจ้งเข้ามาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมกูก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้นายกอิงก็ยังโดนทัวร์ลงไม่หยุดยั้งครับท่านแต่ต้องแถลงก่อนนะเนี่ยเผื่อนายกอิงยังไม่รู้ถามมีเรื่องอะไรอีกแล้วเฮ้ยนายกอิงตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนนะเนี่ยม็อบมันตามหาแล้วเว้ยเฮ้ยพร้อมกับมีการปาไข่ใส่หน้าโปสเตอร์ด้วยนะเนี่ยอะไรประมาณนี้บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดไม่ลงมาแล้วยังไงต่อจะอยู่ยันสิ้นเดือนตุลาคมนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะมีการต่อโปรโมชั่นไปเรื่อยๆหรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่คำขู่นะเนี่ยเฮ้ยอยากจะเห็นเหลือเกินถามอยากจะเห็นอะไรอีกแล้วว่าเนี่ยอยากจะเห็นว่าเนี่ยจะอยู่ได้อีกกี่นานครับท่านแล้วเป็นอย่างไรต่อทัวร์ลงครับท่านอิงแพทองธารไม่วายนะครับท่านผู้ชมโดนทัวร์ลงจนได้เว้ยเฮ้ยหลังจากนายกบินไปหนองคายเปิดงานประเพณีบั้งไฟพญานาคดันสู่ซอฟต์พาวเวอร์เกิดอะไรขึ้นจ้าโอ้ยเดือดครับท่านทำไมไม่ไปน้ำท่วมอะไรประมาณนี้เฮ้ยทำไมไม่ไปช่วยน้ำท่วม ก็ไม่อาจแน่ใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ครับท่านแต่งตัวสวยเป็นพิเศษก็โดนนะครับท่านผู้ชมใส่ผ้าถุงที่หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งที่ซื้อมาจาก TikTok ก็โดนด่าเว้ยเฮ้ยอะไรประมาณนี้ใส่ต่างหูใหญ่ก็เป็นห่วงเขาว่าหูเขาจะขาดนะครับท่านผู้ชมใส่นาฬิกาแพงก็ไปเสือกกับเขาอีกอะไรประมาณนี้แล้วจะเป็นอย่างไรต่อไป ก็เป็นนายกนะครับท่านผู้ชมทีนี้ก็ต้องติดตามครับท่านเพราะนายกก็ต้องโดนอยู่แล้วครับท่านทุกยุคทุกสมัยกันเลยทีเดียวโดนอะไรจ้าเนี่ยโดนจับผิดนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับท่านรู้สึกว่าเรื่องของการนิรโทษกรรมประชามติอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนิรโทษกรรมเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นไปด้วยความยากนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ทั้งประชาธิปัตย์อะไรภูมิใจไทยครับท่านประสานเสียงกันเลยทีเดียวนายจุรินทร์มาอีกแล้วนะเนี่ยวันนี้นี่เลย16 ตุลาคมครับท่านยันนะเนี่ยประชามติเอ้ยไม่ใช่มติประชาธิปัตย์ไม่รับหลักการศึกษาของกรรมาธิการนิรโทษเหตุอะไรจ้าเหตุมีมาตรา112มีคดี112ผสมอยู่ด้วยนะครับท่านผู้ชมอาจจะนำไปสู่ศาลตั้งต้นนิรโทษกรรมในอนาคตจี้รัฐบาลไต่ตองให้ดีนะเนี่ยอาจจะได้ไม่คุ้มเสียอันนี้ก็ออกมาจากอะไรวะ ประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับท่านหลังจากไม่ได้เห็นมาเนิ่นนานเลยนะเนี่ยเฮ้ยเรื่องอะไรประวิตรไปสภานะครับท่านผู้ชมเกิดมาชั่วนาตาปีกูก็ลืมไปแล้วว่าประวิตรเนี่ยมันก็เป็นสสด้วยเพราะสสเพียงหนึ่งเดียวด้วยถามสสหนึ่งเดียวจากที่ไหนจ้าจากบัญชีรายชื่อพลังประชารัฐนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแต่ต้อง เอ้ยเขาก็ยังมีความสามารถไว้เฮ้ยถึงจะได้เสียงเดียวสองเสียงอะไรประมาณนี้ผมไปนึกถึงหมอวรงค์ไงครับท่านเป็นอย่างไรต่อจ้ายังเห็นใจหมอวรงค์ไม่เสร็จทีนะครับท่านผู้ชมทำไมมันไม่ได้เข้าสภาวันนี้ประวิตรครับท่านโผล่หัวกระบาลมาแล้วนะเนี่ยดอดเข้าสภาครับท่านแต่แค่มาเซ็นชื่อแล้วก็กลับไปทันทีนะเนี่ยชาวบ้านแห่ถามมึงจะมาทำไมหลังถูกเสด็จพี่พร้อมพงษ์นพฤทธิ์ครับท่านไล่บี้ปมขาดประชุมอะไรประมาณนี้แล้วก็จะเป็นอย่างไรต่อทีนี้โอ้โหโอ้โห ประวิตรครับท่านโผล่หัวกระบาลมาสภาหลังถูกเด็ดพี่พร้อมพงษ์เพื่อไทยนะเนี่ยไล่บี้ขาดประชุมมากถึง84ครั้งครับท่านแล้วก็วันนี้ตัวเขามานะเนี่ยมาแค่เซ็นชื่อแล้วก็กลับทันทีนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่ามันมาทำไมเฮ้ยรู้แล้วถามยังไงต่ออยากจะเป็นเบอร์หนึ่งอยากจะเป็นเบอร์หนึ่งต้องมาสภาอะไรประมาณนี้หรือเปล่าไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยแต่ตอนนี้นะเนี่ยทั้งทนายเดชานะครับท่านผู้ชมทั้งทนายจุกกู้ทั้งทนายหลายๆทนายอะไรประมาณนี้บางส่วนครับท่านได้ออกมาบอกนะเนี่ยเฮ้ยพรรคของพลังประชารัฐนะเนี่ยพลเอกประวิตรว่าเฮ้ยต้องมีการทบทวนหน่อยหรือไม่เรื่องที่ทนายตั้มไปอะไรประมาณนี้ไปร้องเรียนนะครับท่านผู้ชมผมให้ขับนายสอเสืออะไรประมาณนี้แล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปจ้าจะมีการขับไหมเฮ้ยรู้สึกว่าผมไปเห็นจากสื่อบางสื่อนะครับท่านผู้ชมเขาบอกว่าเขียนว่าลอยแพแล้วอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าครับท่านแต่ที่แน่ๆอันนี้มาอีกแล้วว่าเฮ้ยเกิดอะไรกันขึ้นชนกันสนั่นสภาครับท่านกลางลานจอดกันเลยทีเดียวสสศิรินครับท่านยันไม่ได้ซิ่งแล้วเนี่ยคู่กรณีขับมาชนบอกว่าเนี่ยขับแค่80นะครับท่านผู้ชมสสพรรคประชาชนครับท่านเอ้ยเดี๋ยวใช่ไหมว่าเดี๋ยวชนสนั่นสภานั้นเนี่ยกลางลานจอดสสศิรินยันไม่ได้ขับซิ่งครับท่านคู่กรณีขับมาชนบอกปกติแล้วเนี่ยขับแค่80กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้านพรรคประชาชนเผยเคยเตือนเรื่องขับรถเร็วแล้วอะไรประมาณนี้เป็นเรื่องอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านแต่เจ้าตัวออกมายืนยันนั้นเนี่ยยืนยันว่าขับแค่80นะครับท่านผู้ชมและ80มันแรงไหมวะเนี่ยถ้าเกิดบนถนนใหญ่นี่อาจจะไม่แรงนะครับท่านแต่ถ้าเกิดในลานจอดรถนี่แม่มึงเอ้ยยิ่งกว่าแรงกันเลยทีเดียวครับท่านหรือเปล่านะครับท่านอะไรประมาณนี้เพราะอะไรจ้ามันไม่ใช่ที่หรือเปล่าวะเนี่ยที่ให้ขับ80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับท่านผู้ชมแล้วนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านส่วนตอนนี้มาเจอข่าวเพื่อไทยอีกแล้วเฮ้ยเพื่อไทยเสียงแตกครับท่านมองนิรโทษนะเนี่ย3แนวทางยอมรับครับท่านบางพรรคการเมืองนั้นเนี่ยร่วมด้วยไม่สบายใจนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ค้ารวมม.112 อะไรประมาณนี้โดยถ้าเกิดสายตาผมมองนะครับท่านผู้ชมเรื่อง112นี้ทำท่าว่าจะยากแล้วครับท่านถามทำไมเจ้าเนี่ยมันมีชนวนเหตุเยอะนะครับท่านผู้ชมบางเรื่องครับท่านอะไรที่มองไม่เห็นนี่เราก็พูดยากนะครับท่านผู้ชมแล้วจะเป็นอย่างไรต่อโอ้ยได้เกิดความบันเทิงเรื่องลื่นแน่เลยนั่นเนี่ยอันนี้ประชาชนหลายภาคส่วนก็วิเคราะห์ออกมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมอีกด้านหนึ่งอะจ้าอีกด้านหนึ่งก็สนับสนุนครับท่าน ในการนิรโทษกรรมอะไรประมาณนี้ก็ต้องติดตามต่อไปอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวอ๋อมาเจออีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเรื่องของม็อบพีมูฟครับท่านเอาไหนวะเนี่ยเห็นเมื่อวานเพิ่งชมประยุทธ์อยู่หยกๆนะครับท่านผู้ชมบอกประยุทธ์นะเนี่ยแม่มึงเอ้ยดีเหลือเกินนะเนี่ยรัฐบาลนี้สู้ไม่ได้เลยอะไรประมาณนี้เป็นอย่างไรต่อมาเปิดเจอข่าวครับท่าน19กรกฎาคมปี62นะเนี่ยม็อบมาแล้วม็อบอะไรจ้าม็อบพีมูฟครับท่านบุกทำเนียบนะเนี่ยจี้รัฐบาลประยุทธ์2เว้ยเฮ้ยแก้ปัญหาคนจนหลัง5ปีไม่คืบหน้าแล้วเป็นอย่างไรต่อทีนี้ผมก็ไปค้นนะครับท่านผู้ชมข่าวเก่าๆครับท่านก็มีทั้งเห็นด้วยนะเนี่ยเฮ้ยทำไมไม่มาช่วยพวกเขาว่าอีกบางส่วนละจ้าอีกบางส่วนก็บอกว่าเนี่ยเฮ้ยอยากจะรวยก็ต้องทำงานสิเว้ยเฮ้ยอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นเพราะอะไรครับท่านสรุปมาหลายรอบกันเลยทีเดียวนะเนี่ยสำหรับม็อบพีมูฟนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ปักหลักครับท่านมีทั้งเรื่องของการปาไข่ใส่ทำเนียบอะไรประมาณนี้เฮ้ยแต่บางสื่อเอาไปลงนะครับท่านผู้ชมม็อบข้างครับท่านปาไข่ใส่รัฐมนตรีอะไรประมาณนี้แต่เบื้องต้นไม่รู้ว่ายังมีหรือเปล่านะครับท่านก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับพวกเขาด้วยครับท่านก็ต้องติดตามต่อไปไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวเดี๋ยวจะเปิดอันนี้ให้ดูก่อนนะครับท่านผู้ชม ปาไข่ใส่ทำเนียบแล้วครับท่านแต่อันนี้ข่าวของเมื่อวานนั้นเนี่ยรอคุมสถานการณ์โอ้ยเดี๋ยวแบบนี้ก็เข้าทางตีนหรอกข่าวเข้าทางตีนอะไรจ้ะเนี่ยทหารหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมอันนี้ประชาชนบางส่วนออกมาผมก็บอกว่าไม่น่าจะเกี่ยวหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแต่อันนี้มาแล้วครับท่านวันชัยสอนสิรินั้นเนี่ยหลังจากตอนนี้ออกมาแบกทักษิณเป็นพิเศษนะครับท่านผู้ชมเปลี่ยนแนวมาเชียร์เพื่อไทยครับท่านส่งผลให้ประชาชนหลายส่วนนั้นงงว่าเฮ้ยมีอะไรขึ้นวันชัยสอนสิริอดีตสวครับท่านผู้เย้ยนั่นเนี่ยแกนนำปลุกม็อบครับท่านไร้ราคาชี้หากรัฐบาลไร้แผลปลุกม็อบไม่ขึ้นอะไรประมาณนี้ อดีตสวประเมินครับท่านปลุกม็อบไล่รัฐบาลไม่ขึ้นเหตุแกนนำไร้ราคาวันเวลาเปลี่ยนชี้รัฐบาลเพื่อไทยทักษิณถอดบทเรียนไม่ให้ซ้ำรอยอันนี้กรุงเทพธุรกิจส่งเข้ามานะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแต่อย่าเพิ่งไปดูถูกม็อบเขานะเนี่ยถามทำไมจ้าจุดที่มันจะจุดติดขึ้นมานะครับท่านผู้ชมโป๊ะเดียวเท่านั้นแหละถามยังไงจ้าเนี่ยเหมือนกับไฟไหม้ฟางนะครับท่านแล้วน้องหนูฟันธงได้ไหมจ้าว่าม็อบนี้จะจุดติดหรือจุดไม่ติดโอ้ยพอกันทีนะครับท่านผู้ชมกับเรื่องฟันธงนี้ถามทำไมจ้า พอถ้าเกิดถามผมก็ต้องฟันธงอยู่แล้วว่ายังไงก็จุดไม่ติดนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยขนาดมาบุกทำเนียบนะเนี่ยคนยังมีเท่านี้เลยแต่ก็ต้องให้กำลังใจไว้เฮ้ยแล้วถ้าเกิดสมมติไม่ไหวถามยังไงต่อ ก็แนะนำให้ไปอยู่กับกลุ่มคปทนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้หลายภาคส่วนขนานนามครับท่านตะเพิดม็อบรับจ้างไปสักทีได้ไหมเนี่ยเห็นออกมาเพ่นพ่านข้างทำเนียบอะไรประมาณนี้เฮ้ยเข้ามาด้วยใจนะเนี่ยถามทำไมเนี่ยมาด้วยใจเลยได้แค่นี้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็ไม่น่าจะใช่นะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านสถานการณ์จะอีลุงตุงนางสังขยาแค่ไหนส่วนตอนนี้ครับท่านติดตามวันพรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชมหลังจากตอนนี้หมายจับออกมาเรียบร้อยแล้วครับท่านแล้วก็จะเป็นอย่างไรต่อจ้าแววมานะครับท่านผู้ชมว่ามีแนวโน้มเหลือเกินกันเลยทีเดียวที่ศาลจะไม่ให้ประกันตัวหรือเปล่านะครับท่านสำหรับคดีอะไรจ้า The Icon Group อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปแต่ที่แน่ๆอยากสั่งซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้ครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม